วันนี้เราจะมาโปรโมทชาแนลให้ใบเฟิร์น _squishy_sale นะคะ คนนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าใครยังไม่มีคนนี้เพื่อนๆก็ไปกดค้นหาได้เลยนะคะ <coughs> แต่อันนี้เราเพิ่มมาแล้วเนาะต้องเรียกว่าติดตามสิ นี่ channel ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ผู้ติดตามก็ 417 คน โอเค นี่อะไรเอ่ย แจกสกุชชี่ ดูดิ
รางวัลที่สองจะเป็นชิ้นแรกของรางวัลที่สองจะเป็นน้ำสีเหลืองของเฟอร์รี่กูดนะคะ แท็กนะ นุ่มมาก
ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
ชิ้นต่อไปในรางวัลที่สองก็จะเป็นเป็ดค่ะ นุ่มๆเนาะสโลว์นิดหน่อย
แล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งชื่อว่าซาน CH นะคะ C S A N S
รางวัลที่สองนะคะ รางวัลที่สามนะ ไปดูรางวัลที่สามกันเลย รางวัลที่สามจะเป็นนี้เลยค่ะ Fidget Spinner ของแท้
ไหนเอ่ย
เป็นมีสีเขียวนะคะ รางวัลที่สามใครได้นี่คุ้มมากๆเลยนะ
ลืมใส่จุด
บอกเลยกิจกรรมนี้คุ้มที่สุดแล้วนะคะ
<coughs> คนนี้เนาะ
ไม่เล่นก็อดอ่ะ เขียว แล้วก็สีขาวนะ สีขาวกล่องมันพังนะ เดี๋ยวใบเฟิร์นจะใส่ถุงซิปล็อกไปให้อีกทีนึงนะคะ นี่สีขาว
อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะ
โยไฮสวัสดีครับ วันนี้ โยไฮสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว fidget spinner
เสียงเพลงเหรอ
นี่ครับ อันใหม่ของผม เดี๋ยวไปดูคลิปใบเฟิร์นสกุชชี่เซลผมจะได้ <sighs> เฮ้ยได้รางวัลดี ชึบชึบชึบ ถ้าคุณอยากดูเดี๋ยวผมอัดคลิปไว้ให้ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลย เนี่ย
อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
ที่จริงมันเป็นสีทองนะ